ข่าวดีแชร์ได้ รองผู้ว่าใจบุญให้อาหารยารักษาน้องหมาจรจัด จากเพจ Facebook นพลิตสิริโกศลที่มีผู้ติดตามมากกว่า 10,000 คน ได้โพสต์ภาพการให้อาหารให้ยารักษาโรคต่างๆแก่สุนัขจรจัดที่มีโอกาสได้เจอตามสถานที่ต่างๆจนมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมและขอบคุณกันเป็นจำนวนมากซึ่งผู้ใช้ Facebook ชื่อนพลิตสิริโกศลท่านเป็นถึงรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์
เพราะเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยปัญหาสุนัขจรจัดเนี่ยมีทุกที่และก็มีปัญหามากขึ้น เช่น วิ่งตัดหน้ารถไปกัดสัตว์เลี้ยงอื่น หรือว่าไปกัดคนนะครับก่อให้เกิดความ เดือดร้อนเสียหายกับประชาชน ว่าสุนัขจรจัดเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เกิดโดยธรรมชาติ เกิดจากคนเลี้ยงและไม่รับผิดชอบ เลี้ยงแล้วปล่อยปละละเลยนะครับ ปล่อยเขาผสมพันธุ์ออกลูกออกหลานมาก็ไม่เลี้ยงต่อนำไปปล่อยวัดก็เกิดเป็นปัญหาขึ้นมา แต่ว่าเราไม่เคยแก้ปัญหาที่คนเราไปโทษสัตว์ซึ่งเป็นปลายเหตุ
ขณะเดียวกันยังได้ประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผลักดันให้เกิดศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดในพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาสุนัขจรจัดทั้งเรื่องความสกปรกจากการกินและคุ้ยอาหารหรือความปลอดภัยจากการถูกกัดหรือวิ่งตัดหน้ารถ